ทรงพระดำริว่ากองทัพออกมารับสู้รบก็พอจะได้อยู่เห็นว่าผู้คนจะล้มตายเป็นอันมาก ก็ควรเราจะชนช้างด้วยพระนเรศให้เป็นศึกคชพยุหะสำหรับกษัตริย์ถึงมาตรว่าจะแพ้ชนะจะให้เป็นเดชะพระเกียรติยศปรากฏไปภายภาคหน้า
เมื่อพระนเรศยกพลมาถึงเมืองของพระองค์นักพระสัตถาก็รีบส่งช้างพระที่นั่งออกไปชิงชัย ชนด้วยพระนเรศผู้เป็นเจ้าผลปรากฏว่าเสียฤกษ์ช้างพระที่นั่งของพระองค์ และเห็นช้างพระนเรศก็ให้ปฏิเหตุตกใจกลัวทะลวงขอแตกตื่นจนเสียกระบวน ไล่แทงช้างม้าไพร่พลของพระองค์เอง แตกกระจัดกระจายหนีพ่าย พงศาวดารเมืองละแวกก็จบลงตรง พระยาละแวกลงเรือหนีไปอาศัยอยู่ณเมืองศรีสุนทรปัจจุบันอยู่กำพงจาม แล้วเลยไปเมืองลาวลานช้าง เมืองเชียงแตงสาระหลักที่ควรชำระกับบางฉบับของไทยก็น่าจะอยู่ตรงประเด็นบาดใจเขมรไม่มีเรื่องพระยาละแวกถูกจับประหารเหมือนที่มีการเขียนภาพไว้ที่วัดแถวแถวอยุธยา ความจริงจากพงศาวดารเขมรพระยาละแวกน่าจะตายอยู่ในลาว
อ่านพงศาวดารเมืองละแวกแล้ว ถ้ามองจากเมืองไทยก็เป็นความจริงแบบไทย ถ้ามองจากเขมรก็เป็นความจริงแบบเขมร สำหรับแอดแอดก็อยากให้ทั้งไทยและเขมรมาชำระพงศาวดารให้ถูกต้อง สำหรับแอดก็เชื่อว่าของไทยถูกต้องกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ยกเว้นเรื่องพระยาละแวกถูกจับประหาร เหมือนที่มีการเขียนภาพไว้ที่วัดแถวแถวอยุธยานั่นแหละครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบและถูกใจคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดสนับสนุนช่องให้ทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ต่อไป โดยการกด Super Thanks ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้า มันกว่าเดิมแน่นอน